สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ แม่เพนมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเนาะค่ะ เป็นคลิปที่ 2 ค่ะ เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางเนาะฮานอยของอาจารย์ไสว อาจารย์ต้อยนำโชค ตาปากน้ำโพ แล้วก็แม่ลิ้ว สุดใจพารวยเนาะ เลขมีที่มาค่ะ ให้กับ FC ทางช่อง ฟ้าฝนตกแมงเม่าก็ออกค่ะ ฝนตกแฮงแฮงค่ะ หลานชายพ่อเนาะ เพิ่นมาแต่หนองคาย มาพักอยู่นี่ 2-3 มื้อแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทางบ้านไผฝนตกเนี่ยค่ะ มื้อนี้ฝนตกอยู่บ้านบากเนาะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ FC ตื่นเช้ามาครึมๆ กะฮอดตอน 9 โมงเนาะ ตกมาอีกเนาะ ตกแฮงซะด้วยค่ะ ยังบ่หยุดเลยค่ะ ตอนนี้จะใกล้จะเที่ยงแล้ว โอเคค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของห้าสำนักนี้ ของห้าอาจารย์นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจทุกท่านด้วยเด้อค่ะ คุณนะ แมงเม่าก็ออกเนาะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขในบ้านกันเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศฝนตกมันจะเป็นแบบใด เฮ้ย ชุ่มชื่น ต้นไม้ก็เขียวช่ำเลยเนาะ FC เนาะ เอา วันนี้บ่มีหยังหลายเนาะ ได้แนวทางมาฝากมาต้อน FC แล้ว แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะเนาะ แล้วก็จะเดินทางไปทางไหน ถ้าฝนตกแบบนี้ก็ให้ขับขี่ยานพาหนะให้ระมัดระวังกันแน่เนาะค่ะ FC เอาตามนี้ค่ะ เอาพี่บูธ ฝนตกเจ้าคือสิไปตากฝนแท้ นะคะ เอานี่เนาะค่ะ FC มาเบิ่งผลแนวทางของวันที่ 12 เมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะ FC แล้วค่อยไปเบิ่งแนวทางของวันที่ 23 กันต่อเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของมื้อนี้ เมื่อวานนี้เนาะ ผลฮานอย ผลลาวพัฒนา เลขหกตัวออก 253710 เนาะ แล้วก็ห้าตัวก็คือ 53710 สี่ตัว 3710 สามตัวบน 710 สองตัวบน 10 และสองตัวล่าง 37 บางหม่องบางที่เขาเจ้าก็จะเอาทั้งหน้าหกตัวเนาะเป็นเลขล่าง แต่ว่าเขตของเฮาจะเอาทั้งหน้าสี่ตัวนะ เป็นเลขล่างเด้อค่ะเนาะ มาเบิ่งเจ้าแรกค่ะ ของเลขเขาฝากมาเนาะค่ะ เป็นของหลานตาปากน้ำโพค่ะ เพิ่นให้มาเมื่อวานนี้วิ่งรูด 2 กับ 3 เนาะ 3 มาค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นก็เข้าดีดีเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้น้อยคู่มันก็เลยบ่ค่อยเข้า แต่ว่างวดที่แล้วของเพิ่นเข้าเด้อเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วให้มาวิ่งรูด 5 กับ 9 เนาะ 5 ไปอยู่ข้างหน้า งวดนี้บ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าเลขเด่นของเพิ่นมานำกันก็คือ 10 หรือว่าเลขวินนั่นแหละเนาะของเพิ่นเนาะ เข้าที่ 10 แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่มีเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้า งวดก่อนก็เข้าเนาะ ของสุดใจพารวยให้วิ่งรูด 9 กับ 2 9 กับ 0 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 0 จับคู่บ่เข้าคือกันค่ะ แต่ว่าเลขวินก็เข้าก็คือ 10 คือกันเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสว เมื่อวานนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูด 1 กับ 2 เมื่อวานนี้ 1 มาเนาะค่ะ FC แต่ว่าเพิ่นให้ 11 กับ 12 แค่สองคู่ เลขออก 10 ตัวเก่า แต่ว่าจากล่างมาเป็นบนแค่นั้นเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชค ลาวพัฒนา 8 กับ 9 ค่ะ บ่มีค่ะเนาะ บ่เข้า เลขวินก็บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของปู่ 40 ปู่ให้วิ่งรูด 1 กับ 7 เนาะ มาทั้งสองตัว มาทั้งบนและล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า เพิ่นให้ 47 มันออก 37 เนาะค่ะ ของปู่ 40 ก็บ่เข้าเด้อค่ะ ได้ผลลาวพัฒนากันแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อที่ผลฮานอยของแต่ละเซียนเมื่อวานนี้ แต่ละอาจารย์เมื่อวานนี้ว่า อาจารย์ใดสำนักใดเข้าแด่ เบิ่งนำกันค่ะ ผลฮานอยของเมื่อวานนี้บนออก 4 นอยพิเศษเนาะ บนออก 451 ล่างออก 34 นอยปกติบนออก 397 ล่างออก 87 แล้วก็นอย VIP บนออก 742 ล่างออก 71 เด้อจ้าเนาะ เมื่อวานนี้เลขออกงามอยู่เนาะ เมื่อวานนี้ มาเบิ่งของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 1 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะค่ะ ส่วนตัวจับคู่ก็เข้าที่ 43 หรือว่า 34 ตัวกลับเนาะ นอยพิเศษค่ะ เข้าหนึ่งนอย ฮานอยรวมของตา ส่วนฮานอยแยก ฮานอยแยกตาให้มา นอยพิเศษวิ่งรูด 1 กับ 4 1 ก็มา 4 ก็มา แต่ว่าจับคู่เข้าแค่คู่เดียวก็คือ 34 ล่างเนาะค่ะ ของเพิ่นเนาะ 34 หรือว่า 43 ค่ะ นี่ค่ะ เข้าล่างเนาะ ถ้าเพิ่นเสียดายเพิ่นจับให้ 16 คันซั่นเข้าบนล่างเนาะค่ะ คันเพิ่นจับ 15 นี่ ส่วนของนอยปกติให้ 8 กับ 1 8 มา แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นอยปกติ นอย VIP ให้ 4 กับ 9 ก็มาที่ 4 เนาะ จับคู่เข้าที่ 42 บนเนาะ เพิ่นให้มาก็ฮานอยแยกของเพิ่นเข้าสองนอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดทุนน้อยก็ตามฮานอยแยกของเพิ่น เพราะว่าบ่หลายคู่เนาะ นอยละสี่คู่เองเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ ส่วนของสุดใจพารวย ฮานอยเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 4 เม็ดเดียว 4 มาเนาะ จับคู่เข้าที่ 43 นอยพิเศษค่ะ 43 หรือว่า 34 ส่วนเลขวินมานำกันก็คือ 51 เด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ จับคู่เข้าหนึ่งนอยค่ะ ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้ ส่วนของอาจารย์ไสวให้วิ่งรูดบนล่างฮานอยรวม 1 กับ 0 ก็มาที่ 1 เนาะ ตัวประกบก็มานำกันก็คือ 34 ค่ะ แล้วก็จับคู่เข้าสองนอยก็คือ 15 หรือว่า 51 นอยพิเศษ และ 17 และ 71 นอย VIP เนาะ FC เนาะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ก็เข้าสองนอยเด้อจ้าเนาะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 มาทั้งสองตัวเนาะ เลขวินมานำกันก็คือ 42 นอย VIP ส่วนจับคู่ชุดเน้นสี่คู่ให้ก็มีเข้าที่ 51 นอยพิเศษตรงๆ ค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้สี่คู่มากลับให้ด้วยค่ะ เข้าที่ 51 เด้อค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชค ส่วนของแม่ลิ้วเมื่อวานให้ 8 กับ 9 เมื่อวานนี้วิ่งรูด 8 กับ 9 มาทั้งสองตัวเนาะ มานอยปกติ จับคู่ให้เข้าชุดเน้นก็คือ 78 หรือว่า 87 นอยปกติค่ะ ส่วนของปู่ 40 เมื่อวานนี้วิ่งรูด 8 กับ 9 ฮานอยก็มาทั้งสองตัวคือกัน แต่ว่าปู่จับคู่ให้บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ยังบ่ได้เด้อค่ะ ของปู่ 40 ค่ะ ส่วนเลขมีที่มาเมื่อวานนี้ให้ บ่แม่น เอา คือมาลาวตาปากน้ำโพคือมาอยู่นี่ โอ้ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพลาวพัฒนา 8 กับ 1 ค่ะ มาที่ 1 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดจับคู่บ่เข้าค่ะ แล้วก็เลขมีที่มาเมื่อวานนี้ให้มาเข้าที่ 79 นอยปกติเนาะ หรือว่า 97 ออกตัวกลับค่ะ นี่ค่ะ เข้าหนึ่งนอย มาเบิ่งแนวทางต่อของวันที่ 23 กันเลยค่ะ FC วันนี้ค่ะ มาแล้วฮานอย เจ้าแรกของสุดใจพารวย วิ่งรูดบนล่างเนาะ ฮานอยเมื่อวานนี้ ของสุดใจพารวยเพิ่นนี่ค่ะ วันนี้เนาะ สุดใจพารวยให้มาวิ่งรูด 9 เม็ดเดียวค่ะ ฮานอยรวม เลขวินก็จะมีเจ็ดโตคือเก่าค่ะ ก็คือ 9 1 0 2 5 6 8 เด้อค่ะ นี่ค่ะ จับคู่ให้มื้อนี้มี 95 96 98 06 26 28 56 12 และ 01 เด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของสุดใจพารวยวันนี้เนาะ ได้แล้ว แม่เพ็ญจะพาไปต่อเนาะ ฮานอยสุดใจพารวย วันที่ 23 ได้แล้ว ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของเลขมีที่มา เลขมีที่มาวันนี้สุดให้มา 481 เนาะค่ะ จับคู่ออกมา 48 41 81 44 47 แล้วก็ 87 ค่ะ มีหกคู่ค่ะ FC มื้อนี้เนาะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข้าหนึ่งนอยที่ 79 เนาะ ให้ FC ทางช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณากันเอาค่ะ แคปหน้าจอเด้อ เลขมีที่มาของวันที่ 23 วันนี้ได้มา 481 เนาะ จับคู่ออกมา 48 41 81 44 47 แล้วก็ 87 ค่ะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้ว แม่ลิ้ววันนี้ให้มาวิ่งรูดฮานอยรวม 4 กับ 5 เนาะ 4 กับ 5 จับคู่ชุดเน้นมี 25 24 34 35 45 แล้วก็ชุดรองมี 26 38 57 00 77 และ 99 ค่ะ ชุดเนาะ กันเบิ้ลพร้อม เมื่อวานนี้ของแม่ลิ้ววิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้าชุดเน้นเนาะเมื่อวานนี้ มื้อนี้กะมีชุดเน้นให้มา มี 25 24 34 35 45 ชุดรอง 26 38 57 กันเบิ้ล 00 77 และ 99 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แนวทางฮานอยแม่ลิ้ววันนี้เนาะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว อาจารย์ไสวให้มาฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 2 วันนี้เด่นที่ 7 รอง 2 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดของอาจารย์ไสว เลขตัวประกบคู่ก็จะมีห้าตัวคือเก่าก็คือ 1 3 4 5 6 ค่ะ จับคู่ออกมามี 71 73 74 75 76 แล้วก็ 21 23 24 25 26 อย่าลืมว่าตัวประกบคู่ห้าตัวนี้จะชอบมาด้วยกันเด้อค่ะ FC แคปหน้าจอค่ะ ของอาจารย์ไสว เมื่อวานนี้ก็เข้าสองนอย วันนี้มาลุ้นกันต่อเนาะ วันนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 2 จับคู่ออกมาให้ 71 73 74 75 แล้วก็ 76 21 23 24 25 และ 26 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยนำโชคเลยค่ะ เมื่อวานนี้ของอาจารย์ต้อยนำโชคก็เข้าเนาะ ชุดเน้น วันนี้มาต่อที่วิ่งรูดบนล่างเนาะ ฮานอยรวม 1 กับ 2 ค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 เลขวินของเพิ่นก็คือมีหกโตคือเก่า ก็คือ 0 1 2 7 8 9 เนาะ จับคู่ชุดเน้นกลับให้ด้วยก็มี 71 17 72 27 82 28 และ 84 48 เนาะค่ะ FC ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เข้ามาตลอดเนาะ หลุดมาสองมื้อ มื้อวานนี้เข้า มื้อนี้ก็น่าจะมาอีกเนาะ เพราะว่าเลขเพิ่นถ้าเข้า เข้าติดต่อกัน 3-4 มื้อติดต่อกันเนาะ สุดแล้ว 6 มื้อ 7 มื้อ อาทิตย์หนึ่งเนาะ เข้าติดต่อกันค่ะ ของเพิ่น เพิ่นให้บ่หลายคู่ค่ะ ผู้ใดทุนน้อยตามของอาจารย์ต้อยนำโชคเด้อค่ะ แม่เพ็ญแนะนำเลยค่ะ ส่วนวันนี้เนาะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้วิ่งรูดบนล่างฮานอยรวม 1 กับ 2 เลขวินก็มี 0 1 2 7 8 9 จับคู่ชุดเน้นสี่คู่กลับให้ด้วยก็คือ 71 17 72 27 82 28 84 และ 48 เด้อค่ะ วันนี้เนาะ เอาแคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพเนาะ ตาปากน้ำโพ ให้มาฮานอยรวมวันนี้ค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ให้วิ่งรูด 8 กับ 1 ค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งฮานอยรวมของเพิ่นเนาะ วิ่งรูด 8 กับ 1 จับคู่ให้ 81 84 86 89 15 16 18 แล้วก็ 19 เมื่อวานนี้ของเพิ่นเข้าหนึ่งนอยเนาะ ฮานอยรวมของเพิ่นจะให้ เพิ่นบ่เปลี่ยนตัว บ่เคยเพิ่มแล้วก็บ่เคยลดเนาะ ของเพิ่นจะแบบเก่าเดิมๆ เลยเนาะ ของตาปากน้ำโพค่ะ จับคู่ให้เนาะ ฮานอยรวมวันนี้ 81 84 86 89 15 16 18 แล้วก็ 19 เด้อค่ะ เนาะ แคปหน้าจอค่ะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันที่ 23 วันนี้เนาะ ได้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปต่อที่ฮานอยแยกของตากันเลย มาต่อที่ฮานอยแยกตาปากน้ำโพค่ะ วันนี้ฮานอยแยกตาให้มานอยพิเศษรูด 8 กับ 1 ค่ะ FC เนาะ วันที่ 23 วันนี้ ฮานอยพิเศษให้รูด 8 กับ 1 จับคู่ 86 89 16 19 ส่วนนอยปกติรูด 5 กับ 8 จับคู่ 51 54 81 84 ส่วนนอย VIP ให้รูด 2 กับ 5 เนาะ ให้จับคู่ให้ก็คือ 20 23 50 แล้วก็ 53 เด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดทุนน้อยก็เล่นได้เนาะ สี่คู่บ่หลายคู่เนาะ แต่ละนอยเนาะ เมื่อวานนี้ก็เข้าสองนอย ก็ถ้าผู้ใดเล่นก็จะได้อยู่เนาะ ถ้ามันเข้า แต่ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นจะเข้าเกือบทุกมื้อค่ะเนาะ ฮานอยแยกเพิ่น บางเทื่อก็มานำกันซ้ำเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพ วันนี้ตาให้นอยพิเศษรูด 8 กับ 1 จับคู่ 86 89 16 19 ส่วนนอยปกติให้รูด 5 กับ 8 จับคู่ 51 54 81 แล้วก็ 84 ส่วนนอย VIP รูด 2 กับ 5 จับคู่ 20 23 50 และ 53 เด้อค่ะ เอาวันนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กับของทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะ เหลือแค่ของปู่ 40 ยังบ่มาเด้อค่ะ FC ถ้าเบิ่งนำกันเนาะ ถ้ามาแม่เพ็ญก็จะลงคลิปทาง YouTube ให้ ถ้าว่ามาช้าก็จะลงในกลุ่มให้ค่ะ เอาวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยกันแล้วกันค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันค่ะ